สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC สุขุมสุขคนครับบ่าววา ชาแนลมาแล้ว วันนี้ พามาชม บรรยากาศที่สวนจตุจักรนะครับ ตลาดนัดสวนจตุจักร ครับ มาชมกันเลยครับ ตอนนี้มาที่โซนสัตว์กันนะครับ พามาเบิงปลาเบิงหมาเบิงแมวไปกันครับ ได้ไปกันเลยครับ โอ้ นักท่องเที่ยวก็หลายครับ โอ้คนมาหาเลือกเบิงปลาเบิงหยังหลายคัก ว่ากันไป ไปเลยไปเลยครับไปเลย โอ้คนหลายแน่น ยางบ่ได้ ขยับบ่ครับขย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 ับ ไปเรื่อยๆครับ นี่ก็เป็นปลาครับ เขาไปท่ายกันบ่ได้เลยคนแง่ ไปเรื่อยๆกันครับ ชมบรรยากาศไปครับไปเรื่อยครับ อันนี้เป็นปลานะครับปลา นี่โซนปลาครับ ผู้ใดอยากเลี้ยงปลาก็มาซื้อเอาอยู่นี่นะครับ เด้อตลาดนัดสวนจตุจักร มาทางนี้ก็เป็น สัตว์เลี้ยง นี่ครับกระต่าย ตายมีตัวงามครับ กระต่ายพันธุ์ ราคาก็ย่อมเยา ครับ ไปกันต่อครับ ชมกันไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เป็นโซนข้างนอกนะครับ โซนข้างนอก ของสวนจตุจักร ยังไม่ทันเข้าไปข้างในครับ เบิ่งข้างนอกสักก้อนตอนนี้เป็นนก อยากเลี้ยงนกกับมาอ้าวครับว่ากันไป เดินมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ บรรยากาศด้านนอกก่อนเด้อครับเด้อบรรยากาศด้านนอกก่อนมาเรื่อยๆว่ากันไป บ่ซื้อบ่เป็นหยังครับย่างเบิ่งก็ได้ ถัดมาทางนี้ครับนี่ก็เป็นปลา นี่เป็นโซนปลาอยู่เด้อครับตอนนี้ เอามาทางนี้ก็เป็น กระต่าย นี่กระต่ายครับ นี่ก็โตงามๆเลยล่ะกระต่ายก็ได้ ผู้ใดสนใจอยากเอาไปเลี้ยงก็เอาไปครับว่ากันไป ขออภัยนะครับกล้องอาจสิบ่นิ่งปานใด เนื่องจาก ยากครับ ขยับเอาคนหลาย ว่ากันไป เดินครับเดินเรื่อยๆครับย่างบรรยากาศชมบรรยากาศไปนำครับ นี่ก็เข้ามาที่ในจังน้อย ตอนนี้เป็นรอบด้านนอกอยู่นะครับยังบ่ทันได้เข้าไปในสวนในตลาดนัดจตุจักรนะครับ นี่เป็นรอบนอกอยู่ โอ้นั่นนี่ก็หมาครับบงๆมาแล้วหมาผู้ใดอยากเลี้ยงหมาก็มาอ้าว 5,000ตัวละ1,000 บาท หมาพันตัวละพันนะว่ากันไป ฝั่งนี้ก็เป็นหมา กันครับ โซนนี้หมาหลาย หมาพันหลายครับ พันหน่อยพันใหญ่พันน่ารักคุกคิกอาโนนี่ มีมัดว่ากันไป ต่างชาติก็หลายหลายเลยครับนี่ต่างชาติคุ้มเลยแต่จตุจักร คนไทยน้อยมากว่ากันไป อันนี้ก็เป็นคนมักแมวกับหมานี่ครับแมวพันธุ์หยังบุ นี่เป็นแมวนะครับแมวนะ อยากแมวไปเลี้ยงกับมาอ้าว ว่ากันไป ครับวันนี้ก็เข้ามาด้านในแล้วนะครับวันนี้ตัดเข้ามาด้านในจักหน้อยสักก่อน ด้านในก็มีปลานี่ครับปลาบัดนี้อยู่ในตู้ก็มี ตรงนี้ขายพันธุ์ปลาแน่ตู้ปลาแน่หินแน่ หลากหลายครับ นี่ตู้ปลาผู้ใดอยากได้ก็เอามาเอาครับ ว่ากันไป มาครับบัดนี้ พาเขามาข้างในแล้วครับบัดนี้ แม่มันคนเพียบเลยมีแต่ต่างชาติทั้งนั้นเลย ต่างชาติคลองจตุจักร เยอะขนาด ไปกันเลยครับไปเรื่อยๆเปิดชมวิวชมบรรยากาศ ว่ากันไป โอ้ มีแต่แนวเดียวไอ้ซอยมีแต่ต่างชาติไอ้ซอย ครับ จีนแน่ ฝรั่งแน่จีนแน่ว่า
No, è perché non mi va gli espressi di prima.
เดินครับเดินเดินไปเรื่อยๆครับชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆครับ โอ้ตอนนี้ก็ สีแดดๆอยู่ มาท่านคำมาเลยครับ ขออภัยนะครับกล้องอาจจะสั่นแน่ครับ เบิ่งให้แน่ๆครับ ว่ากันไป หลายกัก คลองจตุจักรเลย บ่ได้มีโอกาสมาหลายปีแล้วครับ แต่ยังถือว่าคนหลายอยู่ครับ หลายคือเก่า นี่ก็เป็นช่วงบรรยากาศวันเสาร์ ของวันเสาร์นะครับ เสื้อผ้า ต้นเสื้อผ้า ของใส่ กันยาวๆกันยาวไปเรื่อยๆ นี่ก็เบิ่งผู้บ่าวก็ได้เบิ่งผู้สาวก็ดี บ่าวฝรั่งว่าซะ ว่ากันไป ตอนนี้ก็อยู่ทางโซนเสื้อผ้าอยู่ครับ ด้านนอก ด้านใน ด้านนอกกับด้านในว่าผิดครับขออภัย โอ้ยแดดส่องตาหาหลบมุมกัน ว่ากันไป มาครับมาทางนี้ครับมาโซนนี้ ก็สิเป็น โซนร้านอาหาร ผู้ใดหิวก็มาทางนี้ครับ อันนี้ก็บ่แม่นย่อยนะครับคนแน่นเอียด นี่ฝรั่งก็นั่งพักเซาพี่แห้งเซาเมื่อย หาของกินตัวครับไปเลย เดินย่างเมื่อยแล้วก็หิว หิวก็มาหาของกินกัน นี่ครับบรรยากาศร้านของกินโอ้ยของกินคนก็เต็มเลยบาดนี้ ยังได้ล่ะ เกินหลายแท้ นี่ก็เป็นร้านดังนะครับร้านปลาหมึกทอด นี่ยังกับเขาเอิ้นคาโกะบ่า คาโกะทอดโอนมาเมียดารา อันนี้ก็เป็นของทอดร้านอาหารผลไม้รากไม้น้ำ ปั้นน้ำเปิ้นแบบนี้มีทุกอย่างครับว่ากันไปก๋วยเตี๋ยว โอ้ข้างในเต็มเลยครับว่านั่งเต็มหมดหรอ ขายดีครับขายดี อยากกินยังก็สัตว์มีให้กินเมิดมีทุกอย่างทุกแนวไม่ต้องห่วง ว่ากันไป โอ้อันนี้เขาเอิ้นยังเคบับนะเคบับก็มีนะครับเคบับมหาชัยหมึกสด ของสด จิ้มซีฟู้ดรสเด็ดมีครับ นี่ก็เป็นมะม่วงดองของดอง นี่เป็นน้ำปงน้ำปั้นครับมีเมดครับ หิวก็มาครับแวะมาทางนี้ก่อน ว่ากันไป หลังจากเดือนเมื่อยเหน็ดเหนื่อย พักเศร้ามีแห้งสักก่อนก่อนสิย่างต่ออีกครับ พอระยะทางยังอีกไกลครับ ชมกันยาวๆ สำหรับ ตลาดนัดสวนจตุจักร กันไปว่าท่านเมื่อย ไปกับผมเลยครับย่างต่อ ลากันไป ชมบรรยากาศครับเจ้าเพิ่มเมื่อเบิดนายนะครับเด้อ ฝากเบิ่งฝาก ชมเป็นกำลังใจให้นะครับ ภาพอาจสิบ่สวยงามก็ขออภัยหลายๆครับมันก็เป็นมือใหม่เนาะครับมือหัดทำหัดเล่น ว่ากันไป นี่ก็เป็นร้านอาหารนะครับร้านอาหารในข้างในเลยนะครับนี่ มีแต่ต่างชาตินั่งกินเต็มโต๊ะอยู่ ขายดีครับเป็นตะลุ่ยเนาะ ว่ากันไป เดินกันต่อครับเดินกันต่อไปยาวๆยาวไปยาวไป โอ้แดดกับบดจากเทียนี้นักศึกษาครับ กำลังเล่นดนตรีครับเล่นดนตรีครับโอ้ตัวอย่างที่ดีครับ สำหรับ เยาวชน มาเปิดหมวก หน้าตาก็ดีเลยครับ เด็กน้อยสมัยนี้ เล่นดนตรีก็เก่ง ว่ามันธรรมดาเลยเนี่ยว่ากันไป คนมายืนเบิ่งถ่ายรูปแน่ถ่ายวิดีโอแน่ก็มี นี่แหละครับกล้าคิดกล้าเฮ็ดกล้าทำ เป็นตัวอย่างที่ดีของเยาวชน ว่ากันไป ไปครับจบกันเนี่ย นั่นแน่ของเล่นสำหรับผู้ใดเนาะผู้ใดอยากได้ตุ๊กตากับมาทางนี้ครับบัดนี้มาโซนนี้ ตากแอร์เย็นๆจักหน่อยกัน ในโซนนี้เป็น ห้างติดกันเลยครับ บ่ไกลครับย่างปั๊บก้าวขาเดียวกับฮอดแล้วครับ ตากแอร์เย็นจะบาดก่อน หาตุ๊กตาตัวครับ บ่ได้อยากได้ตุ๊กตากับมา ว่ากันไป เลือกเอาครับบ่อึด เดี๋ยวตู้ใดตู้ใด อยากได้แนวใดอยากได้ตุ๊กตาแบบใดอยากได้ จังใดว่ากันไปครับ หยอดเลยว่าตะคีบได้ว่าตะฝีมือฝีมือบ่ล่ะครับ FC สุขุสุคนฝีมือบ่คันฝีมือก็มาคีบเอาครับ หลังจากเดินเมื่อยกันมาตากแอร์สักหน่อยก่อน นี่ก็มีฝีมือกันมา อยากได้ตุ๊กตาหน่อยตาใหญ่ มาข้างๆอีกครับวันนี้ ร้านอาหารอีกแล้วคนไทยเนี่ยเบิดกับร้านอาหารย่างไปแล้วก็ตำตลาดอาหาร ร้านอาหารหลายคักหลายแน่ อยากกินหยังว่าสัตว์ มีหมด อาหารไทยก็มีฝรั่งก็มีอีสานก็มี มีทุกอย่างเครื่องแนวขนมของหวานผลไม้รากไม้มีหมดครับ ว่ากันไป คนไทยบืดอยู่กินนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเด้อก็ยังไงกัน ฝากเบิ่งให้แน่เป็นกำลังใจให้แน่ครับ กับการทำคลิป หนึ่งยอดวิวของคุณก็เป็นกำลังใจให้ผมหรอกครับ ในการทำ พัฒนาต่อไปเรื่อยๆแล้วครับ พัฒนาฝีมือต่อไป ฝากเป็นกำลังใจให้แน่ ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์มาก็ได้ครับคอมเมนต์ทักทายกันมาก็ได้ครับ ว่าให้ปรับปรุงหม้องใดแน่เฮ็ดแบบใดแน่แนะนำติเตือนกันมาครับ สิได้เอาไปพัฒนา ปรับปรุง ต่อไป มันเก่ง ตอนนี้ก็บ่ทันได้เก่งนะครับ ก็ กดเบิ่งให้แน่เด้อครับเด้อ กดถูกใจแน่คอมเมนต์มาให้แน่ พอได้ดูแน่ครับว่าเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายๆครับสำหรับผู้ใดที่รับชมจนจบคลิป บ่จบคลิปก็บ่เป็นหยังครับ เพราะ ว่าแต่ได้เบิ่งให้ คอมเมนต์มาครับติเตียนกันเข้ามาเป็นแบบใดแบบใด นี่ก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ได้ก็ ขอขอบคุณหลายๆครับสำหรับการรับชมในคลิปนี้ อย่าลืมนะครับเด้อคอมเมนต์มาบอกแน่เป็นจังใดจังใด ดีบ่หรือจังใดเป็นปรับปรุงแบบใด พอจะมีกำลังใจเฮ็ดต่อไปครับ ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์ให้เก่าแล้วครับ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปครับมือใหม่หัดทำ